สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ TV 175 นะครับล็อตญี่ปุ่นนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับ โอเคมาดูที่โมเดลนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆมันมีกี่ชิ้น มี 3 ชิ้นนะครับ โมเดล 2 นะครับ ก็คือตัวนี้ถอดได้นะครับ แล้วก็มี 2 ตัวนี้แล้วก็ฐานนะครับ ไม่มีเสานะตัวนี้ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวมาดู detail ดูอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคนพากย์นะครับ นี่ในกลุ่มของโจรสลัดฟุกี้นะครับ ก็อธิบายการแข่งขันนะครับ นี่คอยบินดูนะครับ นี่ ดูนก เห็นไหมครับ ละเอียดหน้าตา ตัวนี้ตาปั๊มน่าจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่ โอเค ดูด้านหลังมี แมลงโทรสารด้วยนะ นี่ครับ ละเอียดดีครับ เพียงแค่ไม่ได้รับความนิยมไม่ใช่ลืมดูฐานให้ดูฐาน นี่ฐานครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเต็มๆครับ ไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ